สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Digital Digest สวัสดีพี่พศแล้วสวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับ
สวัสดีคุณฟิวแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะสำหรับวันอาทิตย์ที่
ครับ
สิบสอง กันยายนฮะ
ครับ เร็วมากนะนี่จะเข้ากลางกันยาแล้วนะ แล้วก็เพิ่งผ่านมาช่วง September สิบเอ็ด นะเก้า เก้า วันที่ สิบเอ็ด เดือน เก้า ก็ที่มีเหตุการณ์ World Trade Center ก็เมื่อวานนี้นะก็โอ้หลายปีแล้วนะ
ใช่ ใช่
เร็วมากจริงๆ ยี่สิบ ปีแล้วครับ
ใช่แล้วก็อุ้ยแต่สัปดาห์นี้นะคุณฟิวท่านผู้ฟังฮะคือเรื่องมันเยอะจริงๆเรื่องไม่รู้จะเลือกเอาไม่รู้จะเลือกเรื่องไหนมาไดเจสให้กับท่านผู้ฟังฟังดีเพราะเรื่องมันเยอะนะแต่ว่าเอาเรามีเวลาชั่วโมงครึ่งเนี่ยฮะยังไงก็ไม่จบนะแต่ว่าจะพยายามเอ่อย่อยนะฮะสรุปให้ทุกท่านฟังว่าเฮ้ยสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องอะไรบ้างแต่วันนี้ฮะเรื่องร้อนที่สุดให้ทายร้อนที่สุดคือเรื่องอะไรฮะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ จะได้ไหม ครับ เรื่องอะไรอ่ะ เรื่อง Cyber Security ของกระทรวงสาธารณสุขเหรอครับ
โอ้ อันนั้นก็อันนั้นก็ว่ากันไปฮะไม่ใช่ฮะอันนี้เป็น ในที่สุดฮะหนึ่งร้อยล้านวิวแล้วฮะ
อ่าลิซ่าลาลิสาลาลิ
ลิซ่าฮะลาลิซ่านะฮะ
เออลาลิสาใช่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 
โอ้ หนึ่งร้อยล้านวิว
ภาคภูมิใจนะภาคภูมิใจนะเออเก่งเก่ง
ใช่ฮะอย่างน้อยเนี่ยนะฮะผมก็ใช้เวทีนี้นะครับของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า นะฮะให้บอกทางคุณลิซ่านะครับ
ครับ
ว่าผมในบ้าส่วนตัวผมเองก็น่าจะหลายสิบวิวนะฮะที่ไปช่วยกัน
เออดีจริงๆมัน ภาคภูมิใจแล้วเราเห็นความเป็นไทยไปโชว์ในสากลโลกผมก็ผมก็ตื่นเต้นด้วยนะขอบคุณน้องที่เขาสร้างสรรค์ผลงานให้กับคนทั่วโลกอย่างเงี้ยเราเห็นแบบนี้แล้วใจแล้วเข้าใจแหละว่า
ใช่ฮะ โอ้
ศิลปินไทยเราหลายคนมากก็พยายามจะก้าวเข้าสู่อินเตอร์และใครที่ทำได้ทุกๆคนเลยเราเราชื่นชมแล้วเราก็ขอบคุณเขาที่ก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ครับ
ใช่ ใช่ฮะในฐานะที่เราเป็นสื่อนะฮะในตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าต้องอ่านชื่อน้องเขาเต็มๆนะ
ลิสามโนบา
คุณลลิสามโนบาลนะครับถามว่าทำไมต้องมาคุยแบบเอ้ยมาคุยเรื่องลิซ่าผมเป็นบลิงนั่นนู่นนี่คือจะเป็นหรือไม่เป็นไม่เป็นไรฮะแต่ว่าคือตอนนี้เป็นคือลิซ่ากลายเป็นว่าเพลงลาลิซ่าเนี่ยฮะเป็นแบบสร้างปรากฏการณ์เลยฮะ
จ้า อืม
นะฮะเป็น เอ็ม วี ที่ยอดวิวทุบสถิติโลกฮะ
อื
นะ
ม
สถิติใหม่เลยฮะทุกอย่างคือสถิติใหม่หมดนะฮะคือเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงแรกฮะที่มียอดวิวถึงเจ็ดสิบล้านวิวในยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะนี่คือประวัติศาสตร์
ครับ อืม อืมอืม
YouTube นะฮะ
ครับแม่ขอบคุณเราก็ภาคภูมิ
นะฮะ
ช่วยกันดันเต็มที่อะนะช่วยกันกดดูช่วยกันดู
ใช่ฮะ มีมีอีกครับมีสถิติครับบอกว่าเป็นศิลปินนะฮะเป็นแบ็คลิซ่าแบ็คพิงขึ้นแท่นนะฮะ
เออ
เอ็ม วี ศิลปินเดี่ยวที่แตะหนึ่งร้อยล้านวิวเร็วที่สุดอีก นะครับใช้เวลาเพียงเนี่ยสองวันหกชั่วโมงฮะ
โอ้สุดยอด ครับ
เพิ่งถึงเพิ่งถึงหนึ่งร้อยล้านวิวเมื่อเที่ยงเวลาเที่ยงห้านาทีฮะของวันนี้เลยฮะ
อืม ครับ
เรื่องร้อนมากเลยตอนเที่ยงก็คือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้อะไรเหรอฮะมาเปิดมามาดูเช็คคลิป
ครับ
<laughs> หนึ่งร้อยล้านวิวจริงเปล่า
วิวว่าวิวเท่าไหร่แล้ว
นะครับ ใช่ฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่บอกว่าถามว่าเอ้ยทำไมมันมันเป็นปรากฏการณ์นะฮะของของดิจิตอลเนี่ยนะฮะเพราะว่าสถิติเดิมเนี่ยนะฮะเป็นเพลง Gentleman นะฮะของของทราย
อืมอืม
นะครับเนี่ยคือใช้เวลา สองจุดแปด วันนะครับแต่ลิซ่ามานะครับมามาทำในเรื่องของสถิติใหม่นะก็ยินดีด้วยฮะแล้วไปดูเทรนด์ Twitter ฮะ เทรนด์ Twitter แน่นอนฮะก็คือว่า ก็มาแล้วฮะมาติด top อยู่แล้วนะครับแต่พอไปดูที่
ครับ
Twitter ฮะอันดับหนึ่งฮะเออ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลาลิสานะครับแต่ว่าเป็นเป็น
อ่าเราไม่พูดกันไม่พูดอันนี้ไม่พูด
ไม่พูดเหรอพูดไม่ได้เหรอ
ไม่พูดอย่าอย่าเลยมันมันมีการอ้างอิงถึงพิธีกรคนใดคนหนึ่งไงใช่ไหม
อ่าใช่ใช่แต่ว่าอันนี้คือใน Twitter Trend นะใครอยากรู้ก็เข้าไป twitter dot com ก็ไปดูเทรนด์ได้นะครับแต่ว่าโอ้แฮชแท็กเยอะมากครับลิสาลาลิสาลาลิสาหนึ่งร้อย เอ็ม นะฮะก็ยินดีนะฮะยินดีกับน้องด้วยนะครับยินดีกับทุกคนยินดีกับคนไทยฮะ
ครับ ครับ
อ่ะวัน